งูเงี้ยว สวยเลย มาพ้อหมากอีหยังนี่มีนา เล็บคือดำ เคยกินบ่พี่น้องหมากบงโบ
นี่เด้อพี่น้อง
ข้างในมันเป็นจังได๋ ลูกเล็ก
ๆ มื้อนี้มาสวน สวนกะ
นี่นะ กินให้เบิ่ง
เก็บไปเอา
เอา
อีหยังเกาะ
ย่านาง ไปใส่แกงหน่อไม้
ทุกคน อยากมาเก็บย่านางไปใส่
ต้นเข่งใหญ่ ต้นซ้อนเนาะ โฮมบักใหญ่หนึ่ง เออ
หรือว่าจะเล่นขี้ดินก็ได้
เจอหมากบัวพี่น้องกลางทาง ซื้อแน่พ่อใหญ่ เหี่ยละหน่วยหนึ่งนะ ฮะ
เอาพวงไหนจังวะ เอาหน่วยเอาจังวะ
ได้สามมัดบ่มื้อนี้
สามมัด สามมัดตอนนั้น
จักบาทพ่อใหญ่
20 บาท 20 บาท
นั่น เห็นบ่ มีแต่พวงบักใหญ่ๆ เอาพวง
นี่ก็ได้ เอาพวงนี้
หรือพวงดีวะ
พวงนี้ พวงนี้ โอ้ย
เออ เอาพวงนี้ละ ให้ตัวพกเงินมาพอดี
หมดเท่านี้
อ่ะ มีแนวมาฝาก กินได้อยู่บ่ มีแข้วอยู่ หมากบัวมัดละ 20 บาท
โอ้ย ซื้อมาหยัง
หาบเอา งูเงี้ยวลงไป เรียบร้อย มาเด้อย่า กินข้าวกับแกงหน่อไม้ <laughs> อยู่ อยู่ เย่ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก เยอะ อยู่กับดินกินกับหญ้า หล่นๆๆ ฮ้อนๆๆๆ โอ้ พี่น้อง มาจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก <laughs> พุ้นนะ แบบบ่พร้อมปานใดดอก หมึก ลูกโดด หมึกตุ๊ดๆ ต้องอย่างนี้ป่ะ ต้องอย่างนี้ป่ะ ต้องอย่างนี้ งูเงี้ยว หวาน ไคอยู่บ่แกงเบิดถุง ยังไงสะใจ ปลาหมึก นัว ผักกะแยง แมงวันก็มา แบบบ่ต้องหายใจ แซ่บ หวาน น้องสาวให้ กรุบกรุบ แซ่บ หมึก หม้อบักใหญ่ เลิศ